สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูอร่อยง่ายๆ เพียงแค่มีผักชีเท่านั้นนะคะ เพิ่มสีสันสักหน่อยด้วยพริกแดงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นเมนูไหนกันนะคะ วันนี้พอดีพี่ขวดไปตลาดนะคะ แล้วเขาก็มีผักชีถูกมากๆเลย ที่เห็นกองนี้เนี่ยสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ขวดก็เลยซื้อมาเลย แต่ทีนี้เราจะทำเมนูไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกนะ ก็ให้เราเด็ดผักชีที่เขาเหี่ยวๆหรือว่าเน่าๆแบบนี้นะคะออกก่อนได้เลยค่ะ เราก็เลือกเลือกดูได้เลยนะคะ
เราก็มาล้างทำความสะอาดเขานะคะ ด้วยเบกกิ้งโซดา ใครไม่มีใช้เป็นเกลือป่นก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ติดมานะคะ หรือว่าเป็นเศษดินนะ เนื่องจากผักชีเนี่ยเขาจะมีพวกดินโคลนติดอยู่ตามรากนะคะ ก็ให้เราล้างให้สะอาดเลย เพราะว่ารากผักชีเราก็เก็บไว้ใช้ได้นะคะ เราก็จะแช่ไว้แบบ
สิบนาทีค่ะ
พอเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตัดรากผักชีออกค่ะ ตัวรากผักชีเนี่ยเราไม่ใช้ในเมนูนี้นะคะ แต่เราสามารถเก็บไว้ทำอาหารอย่างอื่นได้ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผักชีมาตัดเป็นท่อนนะคะ ท่อนหนึ่งก็กะสักประมาณสามเซนสี่เซนก็ได้ค่ะเสร็จแล้วให้เราแบ่งผักชีเป็นสองส่วนนะคะ แล้วก็ให้เราหั่นพริกนะคะ เป็นฉลับฉลับแบบนี้ค่ะ รอไว้นะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ วันนี้พี่ขวดจะใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองเลยนะคะ ใส่เยอะๆก็อร่อยมากค่ะเมนูนี้ทำง่ายนะคะ เครื่องปรุงน้อยเนี่ยมีแค่สามอย่างเท่านั้นเอง ผักชีพริกแดงแล้วก็ไข่ไก่ เราก็จะได้เมนูอร่อยๆแล้วค่ะแล้วก็ให้เราตีไข่ไว้เลยนะคะ ตีเหมือนไข่เจียวเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสไข่สักหน่อยนะคะ ก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะเสร็จแล้วให้เราเหยาะน้ำส้มสายชูลงไป สองสาม หยดนะคะ ตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยจะช่วยดับกลิ่นคาวของไข่ได้ด้วยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะ ให้เราเทไข่ลงบนผักชีที่เราแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกเคล้าเขาเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ รอให้น้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่งค่ะ พอดูว่าน้ำมันเริ่มร้อนก็ให้เราใส่ไข่กับผักชีลงไปได้เลยค่ะ ช่วงแรกยังไม่ต้องไปคนเขานะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวสักหน่อยก่อนค่ะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็ให้เรากระจายกระจายเขาออกแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ใส่พริกแดงลงไปค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสได้เลยนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม พริกไทยป่น น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วให้เรานำผักชีที่เหลือที่เราแบ่งไว้ลงได้เลยนะคะ เพียงแค่นี้ก็ปิดไฟแล้วก็คลุกเคล้าทั้งหมดได้เลยนะคะ เราก็จะได้แล้วเมนูอร่อยอร่อยจากผักชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูอร่อยง่ายๆจากผักชีลองทำกันดูค่ะ